เดือนตุลาคมนี้นะครับ ค่าแรงขั้นต่ำจะไปที่ สี่ร้อย บาทสำหรับผู้ประกอบการไซส์ L ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากนี้เนี่ยผู้ประกอบการไซส์เล็กๆอาจจะต้องปรับตัวแล้ว ก็ต้องดูองค์ประกอบภาพรวม ถ้าจำได้เนี่ยนโยบายของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยค่าแรงวันละหกร้อย แต่ จี ดี พี เนี่ยมันจะต้องเติบโตตามไปด้วยนะครับ นั่นก็คือ จี ดี พี เนี่ยโตเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามเนี่ยงานนี้ก็ต้องรอนะว่านโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนี่จะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้สินส่งสินเชื่อเขาไม่ค่อยปล่อยแล้วแม่ เขาไม่ค่อยปล่อย หนี้เสียเยอะ เอ็น พี แอล ฉ่ำ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ต้องแก้นงแก้หนี้ มันเลยเป็นที่มาของการ haircut ในระดับชาติ ที่พ่อใหญ่โทนี่บอก ต้อง haircut hair อะไรละ นะ ไม่ haircut นี่ก็คือ ถ้าไม่ตัดผมผมร่วงแล้วค่ะแม่ นะ นึกว่าทำคีโม ผมร่วงแล้วค่ะ ไม่ใช่ผมอย่างเดียวนะคะ ขนในร่างกายร่วงหมดนะคะ ไม่อยากจะพูด พูดแล้วมันจะอนาจารนะคะ <laughs> ร่วงหมดแล้วนะคะ ขนาดไม่ได้ค่อยทานผงชูรสก็ร่วงกันหมดแล้วค่ะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง อ่ะ ไซส์ L คุณนะ เตรียมจ่าย สี่ร้อย บาท ทั่วประเทศนะ ส่วนไซส์เล็กๆเขาบอกชะลอก่อนไม่ไหว เงินทองไม่ค่อยมีนะ สินค้าจีนทะลักถล่มถล่มทลาย ต้องเช็คหน่อยนะ